หลังจากเสือดำเนี่ยได้มีการสังหารเสือมิ่ง แล้วก็ได้มีการล้างบางหมู่บ้านบางกระเจ้า ทำให้ชื่อเสียงเรียงนามของเสือดำเนี่ยโด่งดังไปทั่วจังหวัดสุพรรณบุรีเลย การที่มีเสือปล้นออกมาก่อเหตุอุกอาจในลักษณะนี้เนี่ย ทำให้เราตำรวจจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้อีกแล้ว จึงได้มีการส่งกำลังกองปราบพิเศษกว่าสองร้อยนายเนี่ยจากพระนคร ลงพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ตำรวจกองปราบเนี่ยได้รวบรวมกำลังกับกองตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อที่จะต้องการกวาดล้างเหล่าพวกโจรให้สิ้นซาก ตอนนั้นนี่ถือได้ว่าจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นดินแดนแห่งเสือปล้น ที่มีพวกโจรหลายก๊กหลายกลุ่มหลายก๊วนออกอาละวาดปล้นฆ่าชาวบ้านอยู่เป็นประจำไม่เว้นแต่ละวัน ถึงแม้การปฏิบัติงานของตำรวจเนี่ยจะเป็นความลับทางราชการก็ตามแต่ แต่การเคลื่อนไหวของตำรวจเนี่ยทำให้พรรคพวกโจรเนี่ยทราบข่าวล่วงหน้าทุกระยะทุกเวลาเลย ทุกครั้งที่ตำรวจเนี่ยวางแผนทำอะไรโจรเนี่ยมักจะไหวตัวทันเสมอ บรรดาเหล่าโจรที่ถูกตำรวจติดตามไล่ล่าต่างก็พากันเนี่ยได้อพยพเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกทำให้ตำรวจไม่สามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จ เนื่องจากพวกโจรเนี่ยมีความชำนาญเกี่ยวกับภูมิประเทศการปะทะกันในแต่ละครั้งเนี่ยกลับเป็นฝ่ายตำรวจที่ต้องมีการสูญเสียมากกว่าฝ่ายโจร ส่วนกลุ่มโจรของเสือดำเนี่ยต่างก็พาลูกน้องเนี่ยไปตั้งค่ายอยู่ในถ้ำอยู่ที่ภูเขาลูกหนึ่งในป่าของจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับตำรวจทำให้เสือดำเนี่ยต้องหยุดการปล้นชั่วคราว เพื่อรวบรวมกำลังพลรวบรวมอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อที่จะรอรับมือกับเหล่าตำรวจ พื้นที่ที่เสือดำอาศัยอยู่เนี่ยบริเวณโดยรอบโอ้โหเป็นป่าไผ่มีต้นไม้นานาชนิดนะเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์อยู่ท่ามกลางหุบเขาที่มีพื้นที่สลับซับซ้อนอยู่หลายลูกด้วยกัน ในเวลานี้เนี่ยคงไม่มีเสือปล้นกลุ่มไหนถูกพูดถึงมากเท่ากับชุมโจรของเสือดำจากวีรกรรมของเสือดำเนี่ยที่บุกล้างแค้นเสือมิ่งถึงถิ่นหมู่บ้านบางกระเจ้า พร้อมกับได้มีการสังหารพวกโจรอำมหิตตายกว่าสิบคนด้วยกัน ช่วงเย็นวันหนึ่งขณะที่เสือดำกับพรรคพวกกำลังพักผ่อนอยู่ในถ้ำ ก็พักผ่อนตามปกตินั่นแหละ ปรากฏว่ามียามคอยเหตุคนหนึ่งเนี่ยรีบวิ่งหน้าตาตื่นตระหนกตกใจเข้ามาภายในถ้ำ พร้อมกับได้มีการรายงานข่าวสารให้เสือดำเนี่ยทราบว่ามีเสียงฝีเท้าของม้าหลายตัวกำลังวิ่งมาภายในถ้ำ เมื่อเสือดำเนี่ยได้ฟังการรายงานเหตุการณ์จากยามคอยเหตุ เสือดำเนี่ยรีบลุกขึ้นมาทันทีเลยแล้วก็ได้มีการเนี่ยคว้าปืนคู่ใจวิ่งนำหน้าออกนอกถ้ำเป็นคนแรก ทุกคนเนี่ยต่างก็ถืออาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อที่จะเตรียมปะทะ ตำรวจหรือเปล่าพี่ หนึ่งในสมุนโจรพูดกับหัวหน้าเสือดำเนี่ยรีบไสหัวทันทีเลยพร้อมกับตอบกลับไปว่า ข่าวว่าคงไม่ใช่ตำรวจหรอก อาจจะเป็นพวกเสือย้อยเสือขำหรือเสือมเหสวนพวกมันอาจจะพาพรรคพวกเนี่ยมาเยี่ยมเราก็เป็นไปได้ แต่อย่าเพิ่งประมาทก็แล้วกันปะมาโทมัจจโนปะทังความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย ต่อมาเนี่ยเสือดำก็ได้มีการสั่งลูกน้องเนี่ยให้เข้าที่เข้าพื้นที่กำบังและการซ่อนพราง บรรดาสมุนโจรเนี่ยต่างก็พากันแยกย้ายหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่กำบังและการซ่อนพราง ไม่ว่าจะเป็นซอกหินเอ่ยตามพุ่มไม้ต่างๆ ทุกคนเนี่ยต่างก็เตรียมพร้อมประทับปืนไว้บนบ่าเตรียมปะทะทันทีเลยมาเมื่อไรแม่งกูบวก ทันทีที่เสือดำเนี่ยได้มีการสั่งการกระสุนปืนทุกกระบอกเนี่ยพร้อมที่จะพุ่งทะยานแหวกว่ายออกจากปากลำกล้อง ทันใดนั้นเองเนี่ยฝูงม้าไม่ต่ำกว่าสิบตัวเนี่ยวิ่งเข้ามาเรื่อยๆตุบตับตุบตับตุบตับเข้ามาใกล้ถ้ำทุกที ปรากฏว่าผู้ที่อยู่บนหลังม้าไม่ใช่ตำรวจแต่ว่าเป็นชายหนุ่มวัยฉกรรจ์เนี่ยลักษณะการแต่งกายคล้ายกันทุกคนเลย โดยมีอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็ดาบเล่มยาวสะพายอยู่บนบ่า ชายที่ขี่ม้านำหน้าเข้ามาเนี่ยโอ้โหมีรูปร่างสูงใหญ่ท่าทางนี่ดูทะมักทะแมงดูมีสง่าราศีกว่าใคร เมื่อเสือดำเนี่ยเห็นปุ๊บสายตาก็ล็อกแลกล็อกแลกมองซ้ายมองขวาเขาเนี่ยจึงเงียบเก็บปืนเนี่ยมาคล้องไว้ที่ไหล่ตามเดิม เสือดำเนี่ยก็ได้หันไปยิ้มแล้วก็พูดกับลูกน้องคนสนิทว่าเฮ้ยเก็บปืนได้เลย ไอ้คนที่มาเนี่ยมันไม่ใช่ตำรวจที่ไหนหรอก แต่ว่ามันเป็นเสือมเหศวรเพื่อนรักข้ามาเยี่ยม เสือดำได้มีการสั่งลูกน้องเนี่ยให้ดูแลเสือมเหศวรอย่างดีเลย มีอะไรอย่าให้ขาดตกบกพร่องได้ หลังจากเสือดำเนี่ยได้พูดคุยกับลูกน้องคนสนิทเสร็จเสือดำก็ได้เรียกเหล่าบริวารทุกคนให้ลงมาจากเชิงเขา เพื่อทำการต้อนรับเสือมเหศวร เสือมเหศวรนี่ถือเป็นขุนโจรที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรีก็เช่นเดียวกัน ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมความป่าเถื่อนและเป็นที่น่าหวาดกลัวของชาวบ้านทั่วไปทุกพื้นที่ วินาทีนั้นเองเนี่ยเสือมเหศวรก็ได้กระโดดลงจากบนหลังม้า พร้อมกับยิ้มให้เสือดำที่กำลังเดินทางเข้ามาหา เป็นไงบ้างเพื่อนกูอ่าสบายดีหรือเปล่า เสือดำทักทายเพื่อนด้วยความสนิทสนมกลมเกลียวกันอ่ะนะ ข้าเนี่ยสบายดี วันนี้เนี่ยข้าคิดถึงเองว่ะ ข้าก็เลยแวะมาหาตั้งใจจะมาหากินลงกินเหล้าข้าเนี่ยเลยพาพรรคพวกของข้ามาเยี่ยมเอง เมื่อทีมงานเสือมเหศวรเนี่ยมาถึงปุ๊บเสือดำเนี่ยก็ได้เชิญเพื่อนไปนั่งพูดคุยกันในถ้ำ พร้อมกับได้มีการสั่งลูกน้องเนี่ย ให้จัดหาสุราอาหารต่างๆมาต้อนรับหัวหน้าแล้วก็สมุนโจร ทุกคนเนี่ยต่างก็สนทนาปราศัยกันเป็นอย่างดีส่วนเสือดำเนี่ยก็พาเสือมเหศวรมาคุยกันต่อในที่พักส่วนตัวต่างฝ่ายต่างซักถามที่มาที่ไป ว่าเอ้ยเป็นยังไงสบายดีหรือเปล่าเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเหล้ากับกรงกับแกล้มต่างๆก็ถูกทยอยนำเข้ามาเรื่อยๆทั้งสองคนพูดคุยกันด้วยความสนิทสนมถ้าข้าเนี่ยรู้ล่วงหน้าว่าเองจะมาเยี่ยมข้า ข้าก็คงให้ลูกน้องเนี่ยไปหาหมูป่ามาแล้วมาต้อนรับเองแล้ว ถ้าอาหารไม่ดียังไงก็อย่าโกรธกันแล้วกันนะไอ้เพื่อนเลิฟ ทางด้านเสือมเหศวรเนี่ยก็ได้แต่อมยิ้มก่อนจะพูดตอบกลับขึ้นไปว่าได้เท่านี้เนี่ยก็ดีถมเทไปแล้วเพื่อน ไอ้พวกเราเนี่ยมันคนกันเองทั้งนั้น ที่ข้ามาเยี่ยมเองวันนี้เนี่ยข้ามีเรื่องสำคัญจะมาคุยด้วย คุยไปคุยมาเนี่ยเสือดำก็รินเหล้าใส่ถ้วยให้เพื่อนพร้อมกับพูดขึ้นว่าเอ็งมีอะไรก็บอกมาตรงๆเลย ข้ายินดีช่วยเอ็งทุกเรื่อง ทุกวันนี้เนี่ยข้ายังคิดอยู่เลยจะหาทางตอบแทนบุญคุณเอ็งยังไงที่เอ็งเนี่ยช่วยข้าไว้ ที่ผ่านมาหลายปีก่อนเนี่ยเสือดำถูกคนลอบยิงจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดแต่ยังโชคดีเนี่ย นะวันนั้นเสือมเหสวนเข้ามาช่วยได้ทัน ทำให้เสือดำเนี่ยจึงรอดตายมาได้ถือเป็นบุญคุณอันยิ่งใหญ่นะที่เสือดำเนี่ยไม่เคยลืม สองโจรพูดคุยกันถูกคอตามภาษาเพื่อนรักตามภาษาเพื่อนเลิฟที่ไม่ได้พบเจอกันมานาน ต่างคนก็ต่างยกเหล้ากระดกเหล้ากรึบกรับกรึบกรับก่อนที่เสือมเหสวนเนี่ยจะพูดด้วยเสียงหนักแน่น ไอ้ดำเพื่อนรัก เรื่องที่ข้าจะมาคุยกับเองวันนี้เนี่ยตัวข้าเนี่ยไม่ได้มาหาเรื่องหรือตั้งใจมาลูบคมเองนะเฮ้ย ข้าเกรงใจเองมากกลัวเองเนี่ยจะเข้าใจผิดแต่ยังไงวันนี้เนี่ยข้ามาถึงแล้วข้าก็ต้องพูด เพราะเสือฝ้ายเนี่ยสั่งให้ข้าเนี่ยมาเจรจากับเอง เสือดำได้ยินปุ๊บถึงก็งงอีหยังวะอีหยังวะ เสือดำแสดงอาการงงงวย ก่อนจะพูดกลับไปว่า มเหสวน มึงมีอะไรเนี่ยก็พูดมาเลย เสือฝ้ายเนี่ยก็ได้แต่ถอนหายใจเบาๆก่อนพูดกลับไปว่า พี่ฝ้ายอ่ะให้ข้าเนี่ยมาเจรจากับเอง ตอนนี้เนี่ยเองมีชื่อเสียงและก็มีอิทธิพลกว่าใครๆใครๆเนี่ยก็รู้จักเองไปทั่วสุพรรณบุรีแหละ ชาวบ้านต่างก็พากันเรียกเองว่าเจ้าพ่อเมืองสุพรรณบุรีไปแล้ว ชื่อเสียงเรียงนามของเองเนี่ยทำให้ผู้คนลดความนับถือพี่ฝ้ายไปอย่างมาก ยังไงพี่ฝ้ายเนี่ยเขาก็เป็นเสือมาก่อนเองมีคนในจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยนับถือพี่ฝ้ายไม่น้อย พี่ฝ้ายเนี่ยอยากรักษาชื่อเสียงของแกเอาไว้จึงให้ข้าเนี่ยมาขอร้องเอง ให้เองกับลูกน้องเนี่ยอพยพไปจากเมืองสุพรรณบุรีโดยเร็ว เมื่อเสือดำได้ยินคำขอร้องจากเพื่อนเสือดำเนี่ยเริ่มแสดงอาการไม่พอใจละเสือดำเนี่ยเกือบจะหลุดปากด่าเสือฝ้ายแต่ก็ยังเกรงใจเสือมเหสวนเพื่อนเก่า เขาเนี่ยจึงเอ่ยถามด้วยความสงสัยว่าเราเนี่ยมันมีอิทธิพลยังไงถึงขั้นพี่ฝ้ายต้องกลัวเลยหรือวะ เสือมเหสวนเนี่ยจึงยกเหล้าดื่มไปประมาณสองกรึบกลับกลับก่อนจะตอบกลับไปว่าใช่แล้วเองเนี่ยมันมีอิทธิพลหลังจากที่เองเนี่ยไปฆ่าเสือมิ่งแถมยังมีการเผาหมู่บ้านของมันจนราบคาบตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาหวาดกลัวเองจนหมด พี่ฝ้ายเนี่ยเขามีชื่อเสียงมาก่อนเองเขาไม่อยากให้โจรคนไหนเนี่ยข้ามหน้าข้ามตา เมื่อเสือดำได้ยินดังนั้นเนี่ยจึงพูดขึ้นว่า เมืองสุพรรณเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากทะเลหรือว่ามหาสมุทรส่วนพวกโจรเนี่ยก็เหมือนคนหาปูหาปลาทะเลเนี่ยมันกว้างใหญ่ไพศาล มันเป็นของทุกคนใครจะมาอ้างว่าเป็นของตัวเองเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่ข้าพูดแบบนี้เนี่ยข้าไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่พี่ฝ้ายแต่มันอยู่กับความสมัครใจของข้าที่จะไปหรือไม่ไป คำตอบของเสือดำทำให้เสือมเหสวนเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมาก เสือมเหสวนเนี่ยจึงตอบกลับไปว่าพี่ฝ้ายเนี่ยเขาขอมาเพื่อนปรากฏว่าเสือดำเนี่ยอึ้งนะนิ่งไปสักพัก ก่อนจะเอ่ยขึ้นว่าข้าเนี่ยไม่ใช่ลูกน้องของพี่ฝ้ายข้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำตามเองกลับไปบอกพี่ฝ้ายเลยว่าข้าเนี่ยไม่ไป เมื่อได้ยินดังนั้นเนี่ยเสือมเหสวนถึงกับสะเดิดเลยสะเดิดขึ้นมาทันที เขาเนี่ยพูดเสียงดังขึ้นมาว่าไอ้ดำ เองเนี่ยตั้งใจจะหักกับพี่ฝ้ายหรือไงวะ เสือดำเนี่ยก็ได้แต่หัวเราะกากกากกากพร้อมกับตอบกลับไปว่าข้าเนี่ยนับถือพี่ฝ้าย เพราะเป็นเสือมาก่อนข้าแต่จะให้ข้าทำตามเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าพี่ฝ้ายถึงจะขั้นลงไม้ลงมือข้าเนี่ยพร้อมบวกเหมือนกันเลยเว้ย คำพูดของเสือดำทำให้เสือมเหสวนเนี่ยลุกขึ้นมาทันทีเลยถ้างั้นเนี่ยเราขอกลับก่อนบางทีเนี่ยความเป็นเพื่อนของเราเนี่ยอาจจะจบลงวันนี้ก็เป็นไปได้ ฝ่ายเสือดำเนี่ยก็ไม่รอช้าก็ลุกขึ้นเหมือนกันหรอวะเขาพูดขอความเห็นใจจากเพื่อนว่าเองเนี่ยก็เป็นเสือปล้นมีชื่อเสียงคนหนึ่งเองน่าจะเข้าใจดี เรื่องศักดิ์ศรีเนี่ยมันยอมกันไม่ได้หรอกข้าสู้ตายซะดีกว่าที่จะยอมไปจากเมืองสุพรรณบุรี ทางด้านของเสือมเหสวนเนี่ยได้แต่พยักหน้าตอบรับต่อมาเนี่ยก็ได้มีการลาเออลาก่อนไอ้ดำ เราคงได้เจอกันเร็วๆนี้ ก่อนที่มือขวาของเจ้าพ่อเมืองสุพรรณจะพาลูกน้องและบริวารควบม้าออกจากถิ่นของเสือดำ เสือดำเนี่ยก็ได้แต่ยืนคิดเอ พี่ฝ้ายเนี่ยจะเป็นคนแบบนี้หรอวะ พอเสือดำเนี่ยไปหาข่าวไปหาข่าวมาแหมไอ้เพื่อนรักเสือฝ้ายเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะขับไล่เสือดำกับลูกน้องให้ออกไปจากดินแดนเมืองสุพรรณบุรีเลย แต่เป็นเสือมเหสวนต่างหากเนี่ยที่เกรงกลัวอิทธิพลของเสือดำ ซึ่งกำลังมีชื่อเสียงเรียงนามโด่งดังมากกว่าตัวเองในเวลานี้เสือมเหสวนเนี่ยจึงพยายามพูดให้เสือฝ้ายเนี่ยเข้าใจผิด คิดว่าเสือดำหวังจะครองแผ่นดินเมืองสุพรรณบุรี ซึ่งทำให้เสือฝ้ายเนี่ยต้องส่งเสือมเหสวนมาเจรจากับเสือดำเดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่า